ดีค่ะช่องทำกินในถิ่นเกิดนะคะทุกคน หน้าแรงแรงแห้งอีหลีค่ะฝนบ่ตก นะคะกะ มื้อนี้สิพาไปหาอยู่หากินนะคะทุกคน มาสอนปลาซิว นะคะในหนอง นะคะหนองที่เก็บไว้ ที่ไว้กิน ปูปลายามหน้าแล้งนะคะ เบิ่งค่ะทุกคน นี่ นี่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 คือบ่อน้ำเอาลงทางใดนี่ พักกันลงทางใด นี่ สวัสดีครับ โอ้ยน้องเนทเฮ็ดหยังแล้วบอกเฮ็ดหยัง สอนปลาซิวว่าสัน มีบ่ล่ะ ฮะ มีบ่อุ้ยไปใต้เย็นดิน้ำเย็นบ่น้องเนท โอ้ย มีปลาหยังแน่นี่
เฮ้ยบ่มี
ใส่ปลาซิว
บ่มี
ว่าคือบ่เอาด่างมาอันนั้นหางพูนพูนไปนะพูนมดตาพูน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  ใส่เบิ่งได้บ่อันนี้อันนี้อันนี้ตุ้มแรกบ่
อืม
คอยว่าบ่แม่เอาเอามองมาลงแล้วก็อันนี้เอาตา
บ่มีมองติ
เออเอามองแล้วก็มาสมัสลัดซิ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 ดเอา มันก็สิได้หลายอยู่ไดนี้ไล่มันเข้ามองแหม
เอาคุย
ใส่ได้
อืมตัวเนี่ย
ยังค่อยเอามาเก็บเอาตี เบิ่งค่ะทุกคน โอ้ น้องนี่ขุดได้จักปีแล้วนี่ตา
ใกล้ก่อน
ปี วางปีกายปีก่อนนะ ได้ได้สูบบ่วางว่าหันที่เขามารับจ้างสูบไปสูบบ่
บ่
ก็เอาไว้กินเนาะ
บ่มีปลาบ่ได้สูบพอเทื่อดอก
เออบ่ได้สูบก็เฮาก็เอาไว้ถ้ากินตียามหน้าแล้งแนวนี้ มีพ่อมีปลาบ่ล่ะนี่ ปลาคอปลาคอใหญ่
ยังเลย
กระเดิด หาตาพ่อมีปลาใหญ่บ่นี่
มีอยู่มันเอามันบ่ได้
หวานหวานบ่หวานบ่เอาเหมาหวานนำ
มันว่าโรงเรียนบ่ถึง
อันใดตัวบักใหญ่นึงว่าบ่ถึง
ตัวเดียว หลายอยู่ดอกมันหลุดมือถิ่มหมด
มันเป็นปลาหยังไปซิปลาซิวแก้วบ่
ธรรมดาละ
ถ้า ข้อยว่ามันสิบ่ค่อยมีปลาใหญ่เพราะว่าปลาซิวมันยังเหลือ มีกุ้งบ่ตา
กุ้งใส่ไปกินหมดแล้วบ่ได้กินอยู่กุ้ง
บ่ อ๋อมีหอดกุ้ง อันนี้ก็บ่ได้จับกุ้ง อันนี้มื้อนี้มาสอนปลาซิว เอาไปเอาไปหยังล่ะเอาไปต้มเอาไปหยังเอาไป เอาเอาไปอุ ฮะ เอาไปหมก ปลาหนานี่มันก็สิบ่ อันมันสิบ่มันเนาะ เพราะว่าน้ำมันหน่อย แต่ว่าก็พอได้กินเด้
ระวังมันขวมนะ ที่รักข้างนั้นแห้งเอียงไปข้างนั้นแห้ง
คือบ่หาหยังปักไว้นี่เด้เอามาห้อยไว้นี่เด้นี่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  ห้อยบ่ถึงบ่ เอาซ้อนซ้อนเอาเบิ่งซ้อนเอาเบิ่งเพิ่นสิซ้อน
ไปไปไป
หาอยู่หากินค่ะทุกคนนี่ล่ะค่ะชีวิต บ้านนอกชาวไร่ชาวนา บ่มีบักหอยอยู่นี่
บ่
เอาเบิ่งเพิ่นสอน ของของข่อยตีนกกระย่างลง น้องอยู่หน้าดงแม่ตา
บ่ได้สูบบ่ขายบ่
บ่บ่ก็เอาไว้ถ้ากินตีแบบที่น้ำมันบกบ่ที่อันนกนกนกขายาวนกปากห่างแหม
พี่ไปทางพี่ปีน
นกปากห่างมันสัตว์เอาซั่น เอาเบิ่งสอนเบิ่งรอบสองพูนน่ะข้างหลังตาพูนแม่พูนพูนข้างหลังพูนทั้งพูนพูน
ไปไปพุ่นละ
ฮะ เอาเอาเอาเบิ่งเด้อค่ะ เอ้ยหาอยู่หากินเย็นตะนายเลยวะ
ลงไปจำลงไปจำ
เอามันโลมบ่ ได้ย้อนอยู่เด้นั่นเพิ่นนั่น
ย่างเขาไปฟัง
เออไปฟังผุนละทางผุนข้างหลังตาที่บักหลายหนึ่ง
ย่างว่าย่างว่า
หลายบ่ หาอยู่หากินกับข้าวแลงค่ะทุกคนหมกปลาซิวเด้อมื้อนี้เมนู
อย่าเอาลงไปจำที่เดียวบ่ยังสิ
บางคนเพิ่นก็สิเอาไปต้มสดน้ำเนาะปลาซิว เอาไปหมกใส่ใบตองปิ้งหอมๆกินกับข้าวเหนียว โอ้ยกระโดดออกหมดละตา
แค่
คือโอ้ย <laughs> แพ้ปิ่น <laughs> ได้บ่ล่ะนั่น เอ้ยออกมาแล้วแพ้ปิ่น แพ้ปิ่นโอ้ยได้อยู่
โอ้ยจะไปเป็นหมุดเว้ย มันบ่เหนียวเบิ่งเลย ดึงไปอย่าเบิ่ง
ความคิดไม่ตรงกันแล้วครับทุกคน ความคิดบ่ตรงกันแล้วอะเด้ เอามันสิลอยออกเด้นั่นน่ะอย่าไปจุ่มติล่ะ
ดึงไป ดึงจังได๋บ่ย่างจังซี่
มันสิบ่อยู่หม่องที่มันมีเฟื่อยใหม่เด้มันสิอยู่หม่องมีเฟื่อยใหม่ได้หลายเด้ตา
มันสิไปทางนั้นนั่น รอถอดแท้เว้ย
ของแท้ค่ะของแท้ พูด บ่อนตุ้มเลยว่ะตัวใหญ่
โอ้ยยืนซื่อๆแน่
ความคิดเริ่มไม่ตรงกันแล้วนะครับ
มันบ่เป็นดอกอันนี้
เอาแต่ต้องข่อยบ่เป็น
บ่เป็นแล้วสิได้กินนำอยู่ได้นี่ อันนู้ก็สั่นไปเรื่อยๆสั่นไปหาเพิ่นติล่ะลูก เออหนูก็เอามือจับคือเพิ่นอันหนึ่งนั่นเออนั่นนิดบ่น่ะก็ปล่อยลง
คือบ่มีแท้วะ
เอาบัดน้องข่อยคือโตใหญ่ปลาซิวบัดน้องนี่คือโตน้อย
นะ
มันบ่ทันใหญ่บ่ตา มันสิมันสิรอดผะตรงเจ้าพุ่นเด้นั่น
สิรอดติ
มันตัวน้อยโพดมันสิรอดนะ บ่แม่นบ่มีใด นั่นมันรอดแล้วนั่น <laughs> เพิ่นเอาผะตรงอันห่างมา เอ้ยปลาหลอดหมด ให้เบิ่งได้บ่
สุดตามัน
เอารุ่นรุ่นเบิ่งได้บ่ ตักที่สอง
ฟันก็บ่ออก
มันติดหัวมันติตา เพราะว่าตัวมันน้อย มันสิหลอดออกแล้วนั่น
มันออกหมดแล้วบ่
ออกหมดตินั้น
ไข่ปลา
เช้ายังเหงื่อมันออกติล่ะบัดนี้ข้างบนนั่น ให้ เว้ย อ่ะพอได้อยู่พอได้อยู่ เพราะว่าโตโตมันหน่อยแล้วมันหลอดผัดตรง
จับเบิ่งจับเบิ่ง
เช้ายังเหงื่อข้างบนมันออกเออมันจังเก็บง่าย สองสามตักก็พอเด้อ
มีหอดอาหาร
รอดเว้ย
มันหลอดติกับผัดตรงเจ้ามันมันมันห่าง
จักว่าจับจังได๋รู้โอ้ย แม่นพุ่งเนาะ
เอาถูไม้เพื่อนละ สองตัก ได้ได้แล้วตัวนั้นได้มุกเหรอ ปกติอันสงกรานต์นี่สิพากันสูบเด้เนาะตาเนาะมันบ่มีก็เลยบ่สูบ
มีคนสูบบ่ได้สูบปีสองปีแล้ว มันบ่มีปลา
แม่นอยู่น้ำมันบ่ค่อยน้ำมันมาหลานำล่ะปีนี้ ตาตักตักไปแล้วก็ไปหมองหมองเฟื่อยใหม่พุ่นแม่ตาพุ่นมันมันมันไปอยู่เฟื่อยใหม่หมด
จักจั่น
อิหยัง กุ้งบ่
เอ้า
เออ ขอดีเว้ย แกงทั้งหม่องทั้งอันนี้บ่
<laughs> เราจะหายอะไรแล้วว่าแกงทั้งหม้องทั้งอันนี้บ่แล้วว่า แบบว่าตรงผัดตรงที่เอามาสวนมันห่างอะไหมคะ เพิ่นก็เลย <laughs> เอาเดี๋ยวตาลุ่นว่าเพิ่นสิได้หลายบ่
ดิ้น
ฝากหยัง
ของทำกินในถิ่นเกิด
เออสองทำกินได้ที
ยื่นนั่นละยื่นนั่นละ
เออนั่นละนั่นละ อันนี้สิเอาตักสุดท้ายเนาะตาเนาะ นั่นละไล่มันออกมาบัดนี้ อุ่นกระโดดขึ้นฟัง
ดึงไปถอยถอยหลังไปพูด
ถอยถอยให้มันตึงๆที่ละลูก
เดี๋ยวยกขึ้นสูงตีเว้ย
เออเอาเอาเออ เอาข้างล่างลงให้มันจูพื้น
ถอยไปถอยไป
อ่าแล้วก็ตักขึ้นฟังบัดนี้
ถอยไปอีกมาข้านี่
นี่แหละค่ะการทำอยู่ทำกิน เอาเบิ้งบัดที่นี่ เออ
มัน
บ่แม่นได้ตัวใหญ่พร้อมบ่นั่นได้บ่ ได้โอ้ยฝ่าเอาออกบัดนี้มันติดบัดนี้มันเสียนั่นใดนั่นอู้ได้หลายอยู่ใดนี่ตักนี่ ตักนี่ก็พ่อพ่อพ่อเลยตักสามเทื่อ
นี่เบิ่งนั่นนั่นนั่นโอ้ย
หนูก็หมุนเขามาเรื่อยติละอันนั้นน่ะหมุนเขามาเออหมุนหมุนหมุน โอ้ยอยากลงเองเด้ <laughs> อย่าบอก
ถอยไปถอยไป
เออ หาอยู่หากิน บ่มีน้ำเขาก็ลงหนอง หนองนี่น่าจะขุดประมาณห้าเมตรเนาะตาเนาะความลึก ห้าเมตร จากฟังมาทำเป็นสองตะพัก นะคะเนี่ยเป็นสองตะพักแบบนี้นะคะเพราะว่ากันหน้าดินถล่มแล้วก็เซาะลงพื้นนะคะ เพราะว่าดินค่อนข้างจะเป็นดิน อ่าเหนียวปนทรายนะคะบอบอค่อยมีความทนในการอ่าอุ้มดินปันใดนะคะ ตักสุดท้ายนะคะพ่อได้กินพ่อได้ต้มพ่อได้ อ่าพ่อได้มกว่าสันดอกมื้อนี้สิเอาไปมกยายปะ ค่ะบริเวณมื้อนี้ฝนกะคือเก่าค่ะทุกคนมื้อกี้ว่าแต่สิตกแน่ก็บ่ตกเนาะต้นไม้ก็แห้งยืนตายก็มี นะคะน่าเสียดายมากๆเลยเพราะต้นบักพร้าวต้นบักอีหยังจังซี้ ก็หมด แล้วก็ อัญชันที่ปลูกไว้ก็ทำการเสียหายเพราะว่ามันมันมันแห้งหลายเนาะ ก็เลย ทำให้อ่าพืชผลผลิตบ่ค่อยได้ปานใดเนาะ ก็รอแต่ว่าฟ้าฝนสิมาตอนนี้ก็ยามมื้อแลงแล้วมาหาอยู่หากินนะคะในหนองแห่งนี้นะคะ นะคะคือจะเป็นตักสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยว่าสิได้ พ่อปนพ่อแกง <laughs> หรือว่าพ่อหยังบ่นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาขึ้นมานะคะตักนี่ก็คือตักสุดท้ายนะคะเอาขึ้นมาแล้วก็สิมาเบิ่งว่าสิได้หลายบ่นะคะ ค่ะ นี่ก็คือการทำยูทำกินนะคะ ก็ตอนนี้ก็คือได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะต้องไปคัดอ่าฝุ่นฝอยออกนะคะ เอาแต่โตปลานะคะ เพื่อจะมาประกอบอาหารวันนี้ คาดว่าน่าจะได้อ่า อ่าเอาไปมกนะคะกะฝากช่องทำกินในถิ่นเกิดนำในเด้อค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ